ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมนะครับเพชรจ้านะครับ วันนี้ครับเราก็จะมาเล่นเกมกาฟิลนะครับ แต่ไม่ใช่เกมแบบน่ารักน่ารักกุ้งกิ้งงุ้งงิ้งงุ้งงิ้งกระดิ่งแมวหรืออะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นเกมแบบกาฟิลต่อสู้หรืออะไรอย่างเงี้ย อ่ะกลับมาแล้วนะครับ ก็กดที่ play อืม นี่คือการเลือกตัวนะครับ มีอยู่สามตัวเหรอ เราจะเอาเป็นกาฟิลนะครับ อู้มี มีมนุษย์ต่างดาว ได้บุกโลก <laughs> น้ำมันโรคมนุษย์ อู้น้ำมันอาหารฉันโปรด อืม ไปเลย <laughs> ฉันจะล้างเผ่าพันธุ์พวกแกขนมมานี่ พวกเราสี่ตัว จะขอปกป้องโลก ย่า นี่คือการสอนนะครับ อ่า มาแล้ว Welcome นี่ครับคือเรื่องของกาฟิลและที่เขาชี้ก็เนี่ยคือที่เขาชี้อยู่นะครับ นั่นก็คือจำนวนของศัตรูนะครับ นี่คือกาฟิลนะครับ เราก็ต้องไปพังฐาน โอเค เข้าใจอยู่ อ๋อ อ๋อ กดค้าง จะเดิน มาแล้ว อ๋อ นี่ครับ กาฟิลก็จะโยน อืม พอตายปุ๊บเราก็ต้อง อ๋อ เข้าใจ เข้าใจ นี่ กด skill งับ โอ้โห โหดมาก เอา skill อีก เอา skill อีกไหมเพื่อน อ๋อ มาแล้ว นี่ครับ ก็ดูที่หลอดป๊อปคอร์นนะครับ ที่เป็นเลเวลหนึ่งนะครับ ถ้าเกิดมันเพิ่มนะครับ เราก็นี่ กดที่เพื่อน โอเค next เพื่อนเราก็จะมานะครับ นี่ดูตรงป๊อปคอร์นนะครับ ก็จะเพิ่มเรื่อยๆนะครับ หรือว่าไข่แบบมีอยู่ห้า ถ้าเกิดมันเพิ่มห้าปุ๊บ เราก็สามารถกดไข่ได้หนึ่งครั้งนะครับ เข้าใจ โอเค นี่เก็บของก่อน แล้วไข่ก็จะมาช่วยเราสู้นะครับ ในของขวัญ แล้วอะไรอ่ะ โอเค เพิ่มแล้ว ชุบ เลเวลสองครับ ไปแล้ว มา พังฐานเลย เทียม อืม พลังแตงโม อ่า ตอนนี้คือชนะแล้วครับ เมื่อกี้นี้แค่หมูหมู นี่ครับ คือสายฟ้าครับ ข้างบนมีอยู่สามสิบใช่ไหม ด่านหนึ่งต้องใช้ห้า เราก็กดไป นี่ครับ เป็นการอัพกาฟิลนะครับ แต่เราจะไม่อัพ ถ้าเกิดกดอันที่สองก็จะเป็นการอัพลูกน้อง ฝั่งนี้ไม่รู้คืออะไร ช่างมันก่อนแล้วกันเขายังไม่สอน อ่า นี่ครับ เรากดใส่เพื่อนเข้าไปเลย skill นี่ใส่อยู่แล้ว อันนี้อะไรก็ไม่รู้ช่างมันนะครับ ไปเลย อืม พลังแตงโม อุ๊ย อุ๊ย ทำไมไข่มันเลือดน้อยอย่าง อืม ฟาดซะเลย อืม อุ้ย หุ่นยนต์ มาเลย มา อืม เป็นปืนแล้วผม อุ้ย ไข่อึดเอาไว้ น่าจะไม่ไหวมั้งเนี่ย เลือดเราเยอะ ลดไปเยอะเลย ต้องอยู่หลังเพื่อน อยู่หลังเพื่อน อืม อุ๊ย ไม่ทันแล้วเพื่อน โอ้ย จำนวนศัตรูนะครับ ลดลงเยอะเลย อืม ไม่ค่อยชอบทำอะไรกับตัวเองนะครับ เราต้องเรียกเพื่อนมา แล้วก็หนีเรื่อยๆ อย่าให้มันมาทำพังฐานเรา นั่นคือเกมปกป้องฐานนั่นเองนะครับ ผมชอบแนวนี้แหละครับ เอื้อกาฟิลตาย ไม่ ดือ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  แกนะแก ก็โหลดมาเล่นกันได้นะครับ สำหรับเกมนี้ก็เป็นเกมแบบน่ารัก อืม โอเคบอส ไม่น่าใช่บอส ตอนนี้ก็ลงแต่แบบเกมใหม่ๆนะครับ เพราะว่า เกมที่ลบไปก็เยอะอยู่ก็เลยทดแทนเกมใหม่แล้วกัน ชนะ ถ้าศัตรูหมดก็ชนะนะครับ หรือไม่ก็ไปตีฐานไปก่อนก็ได้อะ ด่านห้า โอเคครับ เราปลดล็อกเพื่อนใหม่นะครับ แต่ยังซื้อไม่ได้เนาะ เอ้ยซื้อได้ซื้อได้ อ่ะ ก็เต็มอิ่มแล้วนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับ วันนี้สวัสดีครับ จะมาเล่นให้ดูใหม่นะ